ครัวแต่งศรีมณีเด้งเชฟแต่ง หลายๆคนอาจจะได้ยินชื่อนี้นะคะ แล้วก็รู้จักเชฟแต่งนะคะ เชฟแต่งป่วยเป็นเส้นเลือดสมองแตกที่สหรัฐอเมริกา ขออนุญาตนำเรื่องราวชีวิตบางส่วนของเชฟ มาเป็นอุทาหรณ์เป็นบทเรียนให้กับหลายๆคนนะคะ พอป่วยเนี่ยด้วยค่ารักษาที่มันสูงมากนะคะ ที่นี่เชฟแต่งก็ได้หน่วยงานต่างๆในการช่วยเหลือรวมทั้งคนไทยด้วยนะคะ ที่ช่วยให้เชฟได้กลับไปรักษาตัวต่อที่ประเทศไทย ซึ่งตรงนี้มันทำให้เห็นว่าการที่เราอยู่อเมริกานะคะ ค่ารักษาพยาบาลมันสูงมากๆนะคะ ถ้าเราเจ็บป่วยหนักเจ็บป่วยวิกฤต เราควรจะเตรียมตัวรับมือตรงนี้ไว้นะคะ ควรจะมีประกันสุขภาพประกันชีวิต ก็มี Medicaid Medicare อยู่แล้วไม่ต้องห่วงเรื่องพวกนี้เลย มันไม่ได้มีทุกคนทุกรัฐนะคะ Medicaid สำหรับผู้มีรายได้น้อย แล้วกลุ่มคนไทยที่เข้ามาทำงาน เขาไม่ได้จัดอยู่ในกลุ่มที่มีรายได้น้อย แล้วก็อาจจะไม่ได้มีประกันของบริษัทด้วยนะคะ เพราะส่วนใหญ่คนไทยมาทำงานร้านอาหาร ร้านนวดนะคะ ประกันเนี่ยก็จะต้องซื้อเอง ถ้าใครไม่ได้เตรียมไว้ป่วยครั้งเดียว คุณอาจจะหมดตัวก็ได้ ป่วยหนักครั้งเดียวเนี่ยอุตส่าห์ทำงานเก็บเงินมาหลายปี อาจจะหมดไปเลยก็ได้ ต่อให้มีเหตุการณ์เรื่องราวของคนโน้นคนนี้ มาเป็นอุทาหรณ์สอนใจก็ไม่ค่อยตระหนักหรอกค่ะ เพราะมันยังไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวเราเอง คนใกล้ตัวเรา มันรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวนะ ส่วนใหญ่แล้วก็มักจะคิดได้ในวันที่สายไป แต่ถ้าใครคิดได้ก่อนนะคะ ทักแชทมาปรึกษาได้นะคะ ตามนี้เลยค่ะ